สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเดินเลาะทุ่งนาเมืองนอกจ้าเยอรมันจ้าพี่น้อง ชมบรรยากาศวิวทิวทัศน์ชนบทเมืองนอกจ้าเขียวๆนี่ก็จะเป็นทุ่งข้าวสาลีจ้าหม่องนี้ได้บรรยากาศวิวสวยสวยจ้าพี่น้อง ต้นไม้ เป็นแถวสวยงามจ้า วิวสวยอีหลีจ้าพี่น้องเวลาออกมาเดินชมทุ่งนี่ได้บรรยากาศ เห็นนั่นเห็นนี่เนาะจ้าอันนี้จะเป็นดอกหญ้าแห้งจ้า ดอกหญ้าแห้งเวลาลมพัดปลิวสวยสวยจ้าพี่น้องเห็นไหมคะ อืม เวลาป้ายุเดินผ่านนี่ป้ายุจะชอบหยุด มองนะจ้าหยุดดูนะจ้าพี่น้อง อันนี้จะเป็นต้นข้าวสาลีจ้าต้นข้าวสาลีเห็นไหมคะกำลังแตกกอเป็นพุ่มงามจ้าหลังจากหิมะปกคลุมจ้าพี่น้องเห็นบ่ หิมะอันปกคลุมเขาก็บ่ตายเด้อจ้าต้นข้าวสาลีอันนี้จะเป็นฟาร์มไก่จ้าหม้องนี้กำลังเดินผ่านฟาร์มไก่ ฟาร์มไก่หม้องนี้จะเป็นฟาร์มไก่ บี โอ จ้าเขาเจ้าจะเลี้ยงเอ่อไก่ตามธรรมชาตินะคะ ตอนกลางวันเขาเจ้าก็จะปล่อยไก่ออกมาเดินสวนสนามกันข้างนอกเห็นไหมคะนี่นอกฟาร์มเนาะจ้าเวลา เอ่อตอนค่ำกลางคืนนะคะเจ้าก็ก็ เอาไก่เข้านอนในฟาร์มจ้าพี่น้องฟาร์มไก่หม้องนี้จะเป็นฟาร์มไก่ใหญ่ใหญ่จ้า นี่ก็ ใกล้บ้านป้ายุนะคะแต่ว่าฟาร์มไก่นี่เขาเจ้าก็จะอยู่นอกทุ่งเนาะค่ะเดินออกมาก็บ่ไกลดอกจ้ะพี่น้องนี่นะคะเดินออกนอกทุ่งมาก็จะเห็นนั่นเห็นนี่จ้ะพี่น้องได้บรรยากาศธรรมชาติดีดีจ้าปกติถนนเส้นนี้จะห้ามรถวิ่งนะคะ ก็คือวิ่งได้เฉพาะเกษตรกรที่เขาเจ้าเฮ็ดเกษตรแถวนี้จ้ะพี่น้องนี่ค่ะ จะเป็นถนนคนเดินแล้วก็จักรยานค่ะ คนมาออกกำลังกายพาหมามาเดินเล่นจ้ะพี่น้อง ป๊าดบัดเมืองนอกก็มีวัวดอนจ้ะพี่น้อง พู้นเห็นรถวิ่งอยู่นั่นจะเป็นถนนหลวงจ้า ค่ะ นี่ วัวนี่ตอนกลางวันเขาเจ้าก็สิเอาออกมาปล่อยกินหญ้าข้างนอกเนาะค่ะกลางคืนนี่ก็จะเอาเข้านอนในฟาร์มนะคะพี่น้อง ค่ะ บ้านป้าอยู่ได้บรรยากาศธรรมชาติดีดีจ้ะพี่น้องออกมานอกทุ่งนะคะ มาฮอดบ้านป้าอยู่ก็เลยมาทอดปลาแซลมอนสิกินกับส้มตำเผ็ดๆแก้หนาวค่ะพี่น้อง สำหรับของลุงก็จะเป็นซุปเนื้อผักรวมค่ะ สดร้อนๆเข้ากับบรรยากาศหนาวๆเลยจ้าพี่น้องบ้านป้าอยู่หนาวหนาวค่ะเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ กลางตอนกลางคืนนี่ติดลบค่ะกลางวันก็ สามสี่ องศาจ้าพี่น้อง ช่วงนี้ลุงก็ยากยากจ้ะพี่น้องบ่ได้พาป้ายุเข้าป่าเก็บเห็ดจ้า เทิงอากาศหนาวติดลบเห็ดก็บ่ออกค่ะพี่น้อง แล้วป่าเห็ดก็อยู่ไกลบ้านจ้า ลุงก็เร่งเฮ็ดของขวัญให้ลูกชายวันเกิดผ่านมาแล้วก็ยังบ่ทันได้เสร็จอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นงานฝีมือแล้วก็งานละเอียดอ่อนนะจ้า ก็เลยใช้เวลาโดนโดนจ้าพี่น้อง ป้ายุขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ